เครื่องฟอกอากาศ Smart Gen Air ตัวนี้ใช้งานยังไงนะ ตัวนี้นะคะใช้งานไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคน เพียงแค่เสียบปลั๊กนะคะ จากนั้นก็มาเปิดการใช้งานนะคะ ด้วยการนะคะกดปุ่ม on ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย โดยตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับแรงลมนะคะ ได้ถึง 3 ระดับกันเลยทีเดียว และยังนะคะสามารถนะคะตั้งระยะเวลาในการปิดได้ด้วยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 8 ชั่วโมงเลย และตัวนี้นะคะยังมีนะคะ เทคโนโลยีนะคะ การปลดปล่อยประจุไอออนลบด้วยนะคะตัวเองค่ะช่วยนะคะในการนะคะดักจับฝุ่นได้ด้วย เวลาปิดสามารถกดนะคะที่ปุ่ม off ตรงนี้ได้เลยนะคะและตัวนี้นะคะน้องผ่านการรับรองจากมอกนะคะ ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะ ทุกคน และตัวนี้นะคะทุกคนสามารถนะคะ ใช้กับห้องนะคะ ขนาดใหญ่ได้ด้วยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 50 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแผ่นกรอง HEPA Filter เกรด S13 เลยนะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับการรับประกันได้ถึง 3 ปีเต็ม ภายใน 1 ปีเสียเปลี่ยนใหม่ให้เลยไม่ต้องรอซ่อมนะ และที่สำคัญข้อสุดท้าย ฟีเจอร์แน่นขนาดนี้นะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่ามาในราคาแค่พันต้นๆเท่านั้น ปกติเขาขายกัน 2-3 พันเราไม่ขาย จัดได้เลยที่ตะกร้าเพียงแค่พันต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ก็จิ้มที่พิกัดได้เลยนะ